Follow Mee อี พี เจ็ดสิบเจ็ด วันนี้เรากลับไปเยอรมันอีกครั้งหนึ่งแย่แล้วรถไฟที่นั่งเต็ม มาดูกันครับว่าพี่หมีจะแก้ปัญหายังไง เราเริ่มต้นกันที่สถานีกลางมิวนิกครับ มิวนิกเฮาส์บันฮอฟนั่นเอง เดินทางไป Nuremberg ครับ ใช้เวลาประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง แย่แล้วรถทางไกลที่นั่งเต็มมาจะนั่งบนจักรยานแบบนี้หรอ ไม่ได้สิครับ รถวิ่งตั้งไกล เอางี้มาดูวิธีแก้ปัญหาของพี่หมีกันนะครับทำยังไง
อยู่ในเขตเมืองวิ่งช้าหน่อย
รถไฟของ ICE จริงๆแล้วจองที่นั่งได้นะครับ โดยเฉพาะรถทางไกลอย่างขบวนนี้ที่ไปถึงเบอร์ลินเนี่ย เอางี้ครับพี่หมีใช้วิธีนี้ครับ ไปเป็นผู้โดยสารรถเสบียงซะเลยครับ สั่งเครื่องดื่มมาสบายๆชิวๆจ้า เครื่องดื่มก็แก้วละ สามสี่ ยูโรครับ แล้วก็นั่งชมวิวกันไปเลยยาวๆ นี่แหละครับ วิธีแก้ปัญหาของผม
ตีตั๋วหนึ่งสถานีครับ แล้วที่นั่งเต็ม สุดท้ายก็คือแก้ปัญหาโดยการนั่งรถเสบียงจ้า ใช้เงินแก้ปัญหาไป กินกาแฟไป กินโค้กไป ชิลค่ะ บน ICE นะครับ
พอออกนอกเมืองนะครับ น้องเริ่มทำความเร็ว เอ๊ะ อยากรู้ใช่ไหมครับว่ามันเร็วแค่ไหน เอางี้ครับ เราเทียบกับถนนข้างนอกกันดีกว่าครับ ดูวิวเลย
เทียบกับรถยนต์นะครับ ดูที่วิ่งอยู่ สองร้อยอัพแล้วครับ ดูรถยนต์บนไฮเวย์นะครับ อันนี้คือออโตบานที่ไม่จำกัดความเร็วนะฮะ
ก่อนจะลงรถนะครับ ขอถ่ายรูปกับสุดหล่อคนนี้ซะหน่อยนึง นี่แหละครับ คาเฟ่ที่ความเร็ว สองร้อยห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นแบบนี้นี่เอง
ร้านกาแฟที่ความเร็วสองร้อยห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ
นั่งเมื่อยแล้วนะครับ เราก็เปลี่ยนมายืนเกาะเคาน์เตอร์กันบ้าง
ใครว่าชอบร้านกาแฟไหนก็ไม่รู้ แต่ผมชอบร้านนี้ เป็นกาแฟที่กินด้วยความเร็ว สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง อ่ะ ให้ดูรถที่วิ่งข้างนอก ออโตบานวิ่งเร็วแค่ไหนก็แพ้ ICE นะจ๊ะ
ใช้เวลาประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงครับ เราถึงแล้วครับ Nuremberg หรือว่า Nuremberg นั่นเองครับ ถ่ายรูปกับรถหน่อยละกัน ไหนๆก็นั่ง ICE มาแล้วนะ รถขบวนนี้มี สอง ชุดนะครับ ชุดหน้าไปเบอร์ลิน ชุดหลังอาจจะไปแฟรงก์เฟิร์ต ก็เห็นน้องคนเมื่อกี้เขาวิ่งมานะ เพื่อจะย้ายคันที่ถูกต้องนะครับ หน้าตาแบบนี้แหละครับ รถ high speed ของเยอรมันนะครับ ICE น้องคันนี้คือ ICE สาม นั่นเองจ้า ปิดประตูแล้วครับ แล้วก็เห็นพนักงานมาโบกมือให้ขับขบวนหน้าก็พร้อมนะครับ รถไฟจะเดินทางต่อ
เดี๋ยวค่ำๆโทรไปใหม่ บ๊ายบาย
ICE รุ่นเก่าครับวิ่งเข้ามา ส่วนอันนี้รุ่นใหม่แล้ว สองชุดพ่วงกันมานะครับคันนี้ ยาวเหยียด
ก่อนจากกันไปนะครับ พี่หมีฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพจ Railway Angel แล้วก็ Follow Mee ด้วยนะ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้า บ๊ายบาย